สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ suthichai live ครับ พาดหัวว่าเมื่อเดลต้าบุกกรุง แปลว่าไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์นี้สายพันธุ์เดลต้าที่เรียกว่าสายพันธุ์อินเดียนั้นบัดนี้ มีงานวิจัยข้อมูลยืนยันชัดเจนนะครับว่า 70% ของ ผู้ที่ติดเชื้อ ในกทม. และน่าจะเป็นจังหวัดปริมณฑลเนี่ย คือ เดลต้า ก่อนหน้านี้มันคือสายพันธุ์แอลฟาหรือสายพันธุ์อังกฤษ คุณหมอยงผู้วรวรรณเขียนใน Facebook ล่าสุดครับพร้อมด้วยชาร์ตอันนี้ให้เห็น บอกว่าโควิด -19 วัคซีนอัตราส่วนการพบสายพันธุ์เดลต้า สายพันธุ์เดิมเริ่มแรกคือสายพันธุ์อู่ฮั่น ระบาด ระลอกแรกของประเทศไทย ต่อมาสายพันธุ์ G ติดได้ง่ายกว่า จึงพบ กระจายทั่วโลก และกลับมาระบาดที่สมุทรสาครระลอกที่2น่าจะมาจากพม่า สายพันธุ์แอลฟาหรืออังกฤษติดได้ง่ายกว่า 1.7 เท่าของสายพันธุ์ G จึงเข้ามาระบาด รอบที่ 3 ที่สถานบันเทิงทองหล่อ เหมือนกับสายพันธุ์เขมร สายพันธุ์เดลต้าหรืออินเดียเริ่มพบในคนงานก่อสร้าง ระบาดได้ง่ายกว่าสายพันธุ์แอลฟา 1.4 เท่า สายพันธุ์เดลต้าติดได้ง่ายมาก ก็จะเกิดการระบาดเพิ่มขึ้น เป็นระลอก 4 บนยอดของระบาดระลอก 3 ขณะนี้เห็นไหมครับว่าชาร์ตข้างหน้านี้เนี่ย มันไต่ขึ้นไปแล้วล่ะ เดลต้าเนี่ยเดิมทีต่ำกว่า แซงขึ้นไปขณะที่แอลฟาเนี่ย ลดลง สายพันธุ์เดลต้า ขณะนี้คืออันตราย แล้วก็จะระบาดเพิ่มสูงขึ้นอีกอย่างมาก บางครั้งก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนด้วยซ้ำไป คุณหมอยงบอกว่าการดูแลป้องกันลดการระบาด จึงเป็นหน้าที่ของทุกคนในการปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัด ระเบียบวินัยใส่หน้ากากอนามัยตลอด ล้างมือใช้แอลกอฮอล์เป็นนิจ กำหนดระยะห่าง ลดจำนวนการรวมคน ต้องตระหนักเสมอว่า โอกาสที่จะติดเชื้อเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ถ้าไม่จำเป็นอยู่บ้านจะดีที่สุด เช้าวันนี้ผมได้คุยไลฟ์กับคุณหมอ นิติพัฒน์เจียนกุลท่านก็ยืนยัน ดูจาก อาการปอดอักเสบของคนติดโควิดช่วงหลังนี้ เร็วขึ้น หนักกว่าไหม อาการหนักกว่าตอนที่ยังมี แอลฟาเป็นส่วนใหญ่นั้น ตอนนี้ยังศึกษาอยู่แต่ที่แน่ๆก็คือ เร็วกว่าแน่นอน พอเร็วกว่าแน่นอนก็แปลว่าตัวเลขคนติดเชื้อทุกวันที่เราเห็นอยู่นั้นจะยังพุ่งขึ้นนะครับ และถ้าหากจำนวนเตียงห้อง ICU บุคลากรทางการแพทย์ของเราไม่พอที่ตั้งรับกับจำนวนคนติดเชื้อใหม่ ผู้เสียชีวิตก็จะเพิ่มขึ้น จึงเป็นที่มาของคำถามใหญ่เลยครับว่า ขณะนี้เรามีวัคซีนเพียงพอ จำนวนมากพอเร็วพอมีประสิทธิภาพพอที่จะสู้กับ สายพันธุ์เดลต้ามากน้อยแค่ไหน ตอนนี้เรามีให้เลือกอยู่ 3 ยี่ห้อ ซีโนแวค ซีโนฟาร์ม และแอสตราเซเนกา ของซีโนฟาร์มนั้นนำเข้าโดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ล้านที่ 2 เข้ามาถึงวันนี้ ซีโนแวค จะเข้ามาอีกเท่าไหร่ไม่แน่แต่มี 2-3 ล้านโดสนี่เราเห็นอยู่ละ แอสตราเซเนกานั้น ข่าวบอกว่า โดยทางการเลยนะครับ เดือนนี้ที่เคยคิดว่าจะได้ถึง10 ล้านโดสนั้น ไม่น่าจะถึงแล้วอาจจะได้ 4-5 ล้านโดสเท่านั้นเอง จึงเป็นที่มาของคำถามใหญ่ครับว่าเราจะเร่ง หาวัคซีนเข้ามาได้ โดยเฉพาะ ที่มีการพูดกันถึงไฟเซอร์และโมเดอร์นาให้เร็วขึ้นกว่านี้ได้อย่างไรหรือไม่ มีคำอธิบายซึ่ง ก็ยังมีความสับสนอยู่นะครับว่าบทบาทขององค์การเภสัชนั้นจริงๆแล้วคืออะไร ในเมื่อ มีการรับรอง โดยอย.แล้ว ดังนั้นการนำเข้า ก็น่าจะตรงได้เอกชน ก็อย่างกรณีของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็นำเข้าซิโนฟาร์มได้โดยตรง ไม่ต้องให้องค์การเภสัช เป็นคนกลาง แต่กรณีโรงพยาบาลเอกชนที่มีการพูดคุยท่านนายกก็ตั้งคณะกรรมการชุดพิเศษที่มีทั้งโรงพยาบาลเอกชนคุณหมอปิยะสกลก็เป็นประธานให้เร่งรัดหา วัคซีนตัวเลือกวัคซีนทางเลือกเข้ามา ทำไมยังติดขัดอยู่ และจะเร่งได้อย่างไร ความสับสนเรื่องว่าร่างสัญญา ที่ทาง องค์การเภสัชบอกว่า ส่งไปให้กับสำนักงานอัยการสูงสุด สำนักงานอัยการสูงสุดบอกว่าไม่ได้รับ ที่ส่งไปก่อนหน้านี้ก็คือของไฟเซอร์ ซึ่ง ก็ได้ดูเสร็จแล้วและกำลังจะส่งกลับมา วันจันทร์น่าจะได้รับคืน ไปถึง องค์การเภสัช องค์การเภสัชบอกว่าร่างสัญญากับโมเดอร์นานั้น ตอนนี้ ได้ส่งไปให้สำนักงานอัยการสูงสุดแต่ก่อนหน้านี้ถ้าจำได้แถลงการของ องค์การเภสัชนั้นบอกว่าได้ส่งไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่าเมื่อสำนักงานอัยการสูงสุดบอกว่าไม่ได้รับจากองค์กรใดเลยเนี่ย ก็มีการเร่งส่งไปเมื่อบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมา ความสับสนความไม่ชัดเจน การให้สัมภาษณ์ที่ แม้กระทั่งในกระทรวงเองเนี่ย ก็ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นักเนี่ย เป็นที่มาของความสงสัยครับว่าเรื่องจริงๆเป็นอย่างไร เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันเสาร์ที่ซ้ำไปกระมังครับ คุณหมอวิทูลด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการองค์การเภสัช พูดถึงกรณีนี้เลยครับเรื่องมาดอนน่า บอกว่าองค์การเภสัชมีการติดต่อกับบริษัทมาดอนน่าโดยตรงตั้งแต่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ว่าจะสามารถได้วัคซีนในเดือนมิถุนายน 2564 หรือไม่หมายถึงเดือนที่ผ่านมานะครับ โดยบริษัทตอบกลับมา 28 กุมภาพันธ์ว่าวัคซีนมีจำกัด และมีความต้องการสูงมากสามารถส่งได้เร็วที่สุดคือไตรมาสแรกของปี 2565 และ วันที่ 1 เมษายน นี่คือข่าวที่ คุณหมอวิทูลผู้อำนวยการองค์การเภสัชให้สัมภาษณ์ แล้วก็บอกต่อว่าทางองค์การเภสัชสอบถามเพิ่มว่ามีบริษัทตัวแทนหรือไม่เนื่องจากมีเอกชน2รายระบุว่าสามารถนำเข้ามาได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว บริษัทตอบกลับมาวันที่2 เมษายนว่า มีบริษัทซิลิกฟาร์มาจำกัดเป็นผู้แทนบริษัทเดียว จากนั้น 21 เมษายนก็มีการตกลงกันว่าวัคซีนโมเดอร์นา จะเป็นวัคซีนทางเลือก และวันที่ 15 พฤษภาคมบริษัทซิลิกฟาร์มาจำกัด ประกาศว่าการจัดซื้อวัคซีนโมเดอร์นาต้องจัดซื้อผ่านตัวแทนภาครัฐเท่านั้น ทำให้องค์การเภสัชได้รับมอบหมายเป็นตัวแทนดำเนินการสั่งซื้อให้เอกชน ตรงนี้ เราได้รับคำชี้แจงจากอีกด้านหนึ่งของกระทรวงว่า องค์การเภสัชเป็นเพียงคนกลาง แต่ว่าคำอธิบายของผู้อำนวยการ องค์การเภสัชบอกว่าได้มอบหมายเป็นตัวแทนดำเนินการสั่งซื้อ ตรงนี้ก็ไม่ตรงกันเท่าไหร่นะครับ นักข่าวถามว่าทำไมต้องล่าช้าเนื่องจากเป็นการจัดซื้อด้วยงบของเอกชนไม่ใช่งบประมาณภาครัฐนี่คือคำตอบของท่านผู้อำนวยการองค์การเภสัชนะครับ บอกว่า เป็นการซื้อด้วยงบประมาณเอกชนไม่ใช่งบประมาณของรัฐจึงต้องรอเอกชนรวบรวมยอดซึ่งองค์การเภสัชประสานกับสมาคมโรงพยาบาลเอกชนมาตลอดพบว่ามีความต้องการมากกว่า9ล้านโดสแต่จากการเจรจาบริษัทระบุว่าส่งให้ได้ไตรมาส 4 2564 ประมาณ 4 ล้านโดสและไตรมาส 1 2565 ประมาณ 1 ล้านโดสถือว่าเร็วขึ้นจึงต้องรวบรวมยอดและเงินมาให้กับองค์การเภสัชภายในเดือนกรกฎานี้ ถึงจะ ไปเซ็นสัญญาได้ซึ่งวางไว้ที่ต้นเดือนสิงหาคม คุณหมอวิทูลผู้อำนวยการองค์การเภสัชพูดอย่างนี้ ก็แน่นอนครับเราในฐานะที่เป็นเอกชนที่ติดตามข่าวคราวเรื่องนี้ก็มีคำถาม ว่าตกลงบทบาทขององค์การเภสัชเนี่ยคือเป็น คนซื้อแล้วมาขายต่อให้เอกชนหรือว่าเป็นเพียงผู้อำนวยความสะดวกตั้งแต่ต้นเราเข้าใจอย่างนั้น facilitator ก็คือเป็นคนกลางให้ จ่ายเงินก็จ่ายตรงสิเอกชนก็ไปจ่ายกับบริษัทซิลิกที่เป็นเอเจนต์ ส่วนที่บอกว่าเอกชนกลับไปสำรวจดูที่ต้องการจริงๆเท่าไหร่คุณส่งมาตั้ง9ล้านแต่จริงๆเขามีแค่4บวก1คือ5ล้าน ไปทำใหม่ผมไม่เข้าใจว่าคำว่าไปทำตัวเลขใหม่หรือทำยังไงเนี่ยให้มันได้5ล้าน หรือว่า หน้าที่ของการ จัดสรรแจกจ่ายในหมู่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาตกลงกันอย่างไรระหว่างองค์การเภสัชที่คุยกับสมาคมโรงพยาบาลเอกชน คุณหมอบุญมนาสิน ก็เป็นเจ้าของเครือข่ายโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ก็บอกว่า เงินพร้อม เงินรออยู่แล้ว ดังนั้น ประเด็นเรื่องที่ ผู้อำนวยการขององค์การเภสัชเป็นห่วงเรื่องว่าไม่มีงบประมาณรัฐนะต้องเงินเอกชนเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นประเด็น แต่ถ้าสมมติว่าบทบาทขององค์การเภสัชนั่นคือคนกลางเท่านั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นคนซื้อมาขายต่อเนี่ย มันก็ไม่น่าจะยากเย็นอะไรเลยก็บอกว่าอ้าว เอกชนเรามีตังค์ใช่ไหม ก็คุยกับบริษัทซิลิกฟาร์มาเลยเขาเป็นเอเจนต์ ส่วนเราต้องการ9ล้านเขามี5ล้านส่ง ไตรมาส 4 4ล้านไตรมาส 1ปีหน้า1ล้านก็เป็นเรื่องระหว่างเอกชนก็จะไปคุยกับคนขาย องค์การเภสัชไม่จำเป็นต้องรับรู้อะไรทั้งสิ้น นี่คือประเด็นครับ ประเด็นว่าจริงๆแล้วบทบาทขององค์การเภสัชคืออะไรกันแน่ ข้อนี้ไม่ชัดเจนเพราะว่าตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นเพียง facilitator คือคนกลาง ให้เขาเจอกัน และจริงๆสัญญาเนี่ยก็ควรจะทำระหว่าง ซิลิกฟาร์มากับ จะเป็นโรงพยาบาลเอกชนหรือจะเป็นสมาคมโรงพยาบาลเอกชนยังไงก็เป็นเรื่องที่เขาตกลงกันได้ แล้วจริงๆก็คือเอกชนก็จะไปคุยขอให้ส่งเร็วกว่านี้ได้ไหม ที่บอก4ล้านโดสในไตรมาสที่4ขอทยอยมาล้านโดสก่อนได้ไหมไตรมาสที่3แล้วถ้าเอกชนทำงานเนี่ยก็จะถามต่อเลยว่าแล้วคุณมีที่ไหนบ้างในโลกนี้ ที่เราจะขอแบ่งปันมาก่อนส่วนนั้นส่วนนี้เราเดือดร้อนจริงๆนะ และอย่าลืมนะครับว่า โรงพยาบาลเอกชนของไทย มีความสัมพันธ์รู้จักกับบริษัทขายยาใหญ่ๆทั่วโลกทั้งหลายแหละ เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีโควิดนั้น บริษัทยาต่างๆเหล่านี้ต้องไปหาโรงพยาบาลเอกชนด้วยซ้ำไปเพื่อจะให้ซื้อยาเขา ในภาวะปกติ บริษัทใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นมอเดอร์นาไฟเซอร์ แอสตราเซเนกาทั้งหลายเนี่ย ต้องมามีเซลส์แมนมาขายยามาพบกับหมอทั้งหลายนะครับ ฉะนั้นความสัมพันธ์ความรู้จักกันมีอยู่แล้วครับ ในยามนี้ ที่ผมเชื่อว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยได้เคยช่วยซื้อยาของบริษัทยาทั้งหลายแหละที่เขาแข่งกันมาหาลูกค้าเราเนี่ย มันก็ต้องมีความผูกพัน มันก็ต้องมีโรงพยาบาลหลายแห่งที่ซื้อยาจำนวนมากจากบริษัทยาเหล่านี้ ฉะนั้นยามที่โรงพยาบาลเอกชนเราลำบากต้องการความช่วยเหลือก็ย่อมมีโอกาสที่จะเจรจาต่อรอง ซึ่ง องค์การเภสัชกรรมของเราในฐานะเป็นองค์การรัฐเนี่ยอาจจะไม่เชี่ยวชาญ ในเรื่องของการเจรจาต่อรอง จึงเป็นเรื่องของโรงพยาบาลเอกชนที่ควรจะทำโดยตรง แต่ไปไปมาๆไม่ทราบเพราะอันใด จึงกลายเป็นว่าองค์การเภสัชมาอยู่ตรงจุดที่จะต้องเป็นคน ให้สำนักงานอัยการสูงสุด ตรวจ ร่างสัญญากับบริษัทซิลิกฟาร์มา ทั้งที่เอกชนเขาก็สามารถให้ทนายความเอกชนตรวจดูว่าได้เปรียบเสียเปรียบอะไรอย่างไร เพราะว่าเมื่ออย.รับรอง ยายี่ห้อไหน เอกชนก็สั่งได้อยู่แล้วครับ ถึงแม้จะอ้างว่านี่เป็นกรณีพิเศษเพราะว่าเป็นการใช้ฉุกเฉิน emergency use แต่ ถึงแม้องค์การเภสัชจะเป็นคนซื้อมาและขายเอกชนเรา ก็ไม่ได้รับรองว่าคุณภาพจะแตกต่างไปจากที่เอกชนจะไปเจรจาตรงกับบริษัทฟิลิกส์ ซิลิกฟาร์มา มันก็คือล็อตซื้อขายชุดเดียวกันอยู่ดี จึงเป็นเรื่องที่น่าสับสนงุนงงมากครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คุณหมอวิทูลผู้อำนวยการองค์การเภสัชบอกกับนักข่าวต่อเมื่อวันเสาร์ครับ บอกว่าเอกสารสัญญาเพิ่งได้รับจากบริษัทซิลิกฟาร์มาจำกัด เมื่อช่วงเช้าวันที่2กรกฎาคมที่ผ่านมา และส่งสำนักงานอัยการสูงสุดพิจารณาช่วงบ่ายวันเดียวกัน ก็คือบ่ายวันศุกร์ โดยบางเรื่องอาจจะต้องเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีด้วย ยิ่งแปลกใหญ่เลยครับ ทำไมต้องเข้าสู่คณะรัฐมนตรีด้วย ในเมื่อเป็นการซื้อขาย ยา ถึงแม้จะบอกว่าเป็นวัคซีนที่ใช้ฉุกเฉินแต่เงื่อนไขการซื้อขายมันก็ไม่น่าจะผิดแผกแตกต่างอะไรไป ยกเว้นเสียแต่ว่าจะมีเรื่องของความเสี่ยงว่าถ้าหากฉีดแล้วมีผลข้างเคียงถูกฟ้องร้องนั้นเนี่ยรัฐบาล ก็จะต้องทำแบบเดียวกันกับซีโนแวค กับซีโนฟาร์ม กับแอสตราเซเนกาอยู่แล้วครับ บอกว่าอาจจะต้องเข้าครม.ด้วยถ้าสัญญาเรียบร้อยทางโมเดอร์นายืนยันว่าจะส่งวัคซีนให้ไทยได้ในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้แต่อาจจะเป็นตั้งแต่1ตุลาถึง31ธันวา แปลว่าเขาพูดเป็นไตรมาส ไตรมาสที่4 1ตุลาก็เป็นไตรมาสที่4 31ธันวาก็เป็นไตรมาสที่4แต่นี่ไงครับ เอกชนเขามีทางไปเจรจาต่อได้ครับ เขามีทางที่จะไปขอ ผ่อนผัน ขอ ให้รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างเพื่อจะได้มาเป็นส่วนๆก่อน ซึ่งองค์การเภสัช ในฐานะเป็นหน่วยราชการเนี่ย ซึ่งใครต่อใครต้องไปหาเขา องค์การเภสัชหรือว่าองค์การรัฐวิสาหกิจของไทย จะไม่มีประสบการณ์ ที่จะบอกว่าต้องไปขอร้องคนอื่นมีแต่คนอื่นต้องมาหาตัวเอง วิธีปฏิบัติเช่นนี้ก็ ไม่มีทางเอาชนะ โควิด -19 ได้ครับ คุณหมอพิทูลบอกว่าเพราะกำหนดการกรอบ กว้างๆแต่พยายามเจรจาขอให้จัดส่งให้ได้เร็วขึ้นอีกรวมถึงการเจรจาว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะส่งวัคซีนจากประเทศที่ไม่ได้ลงนามสัญญากับโมเดอร์นาเพื่อให้ได้วัคซีนเพิ่มขึ้น นอกจากนี้องค์การเภสัชมีการติดตามวัคซีนชนิดอื่นๆเช่นวัคซีนโปรตีน subunit วัคซีนเชื้อตายและมีการศึกษาวิจัยวัคซีนเองโดยผ่านการทดลองในเฟส1แล้วกำลังทดสอบเฟส2ช่วงเดือนสิงหาคมนี้ นี่ครับ นี่คือ พื้นฐานของปัญหา คือหนึ่งไม่ชัดเจนว่าบทบาทของรัฐบาลในเรื่องนี้เป็นอย่างไรอย.รับรองแล้ว โดย วิธีปฏิบัติปกติเอกชนก็ไปซื้อมาได้ ถ้าซื้อมาแล้วจะต้องตรวจขาเข้ามาก่อนจะฉีดก็ทำมาแล้วซีโนแวคซีโนฟาร์มก็ต้องให้กรมการแพทย์ตรวจหรืออย.ตรวจอะไรก็ว่าไปแต่เรื่องของธุรกิจ เรื่องของการต่อรองราคาการส่งมอบ มันควรจะเป็นเอกชน เราก็ไม่ทราบ ว่าคณะกรรมการที่ท่านนายกตั้งขึ้นมาที่มีคุณหมอ เป็นประธาน และมีตัวแทนจากสมาคมโรงพยาบาลเอกชน แล้วก็มีหมอท่านอื่นๆ คุณหมอปิยะสกลเข้าใจว่าเป็นประธาน อย.ก็คงจะอยู่ในนี้ องค์การเภสัชก็น่าจะอยู่ในนี้ ก็ควรจะเป็นเรื่องที่คณะกรรมการชุดนี้พูดคุยกันทีเดียวจบ ไม่ใช่ว่า รอร่างสัญญาคุณ เอาตัวเลขกลับไปคุณขอมาตั้ง9 ล้าน ไม่ได้มีแค่5 ล้าน เอกชนเข้าไปจัดกันเองได้ครับ เอกชนเขาเคยชินกับการที่ต้องบริหารทรัพยากร ที่ จำกัด ที่ไม่พอ เป็น ศิลปะแห่งการบริหารธุรกิจอยู่แล้วครับ ฉะนั้นไม่ใช่สิ่งที่องค์การเภสัชจะไปบอกว่าคุณต้องไปเขียนมาใหม่ไปสำรวจใหม่ไปจัดใหม่ให้เหลือ5 ล้าน ไม่ใช่นะครับ ซื้อไปจากเขา5 ล้านเรามาแบ่งกันอย่างไรเป็นเรื่องที่เราจัดการบริหารกันเองได้เพราะ ความสำคัญที่สุดขณะนี้คือต้องได้วัคซีนมาเร็วที่สุด ดังนั้นเรื่องจ่ายเงินเรื่องสัญญากลายเป็นองค์การเภสัชเข้ามาทำเต็มที่เลย ก็เหมือนกับว่า องค์การเภสัชเป็น agent ของเอกชนไทย ซิริกเป็น agent ของโมเดอร์นา agent deal กับ agent ซึ่งเราได้รับทราบตลอดเวลาว่าองค์การเภสัชไม่ใช่ agent เป็นเพียงคนกลาง ไม่ใช่เป็นคนซื้อแล้วขายต่อแต่อย่างนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นลักษณะนั้น ซึ่ง ยังไม่มีคำอธิบายใดที่ประชาชนฟังแล้วจะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งได้ ขณะเดียวกันเรื่องแอสตราเซเนกาล่ะซิโนแวคล่ะ คุณหมอโสภณเอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกว่า แอสตราเซเนกาและซิโนแวคที่จะเข้ามาทุกเดือนนั้น ยังมีการเจรจาจัดหาวัคซีนชนิดอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมเช่น วัคซีน mRNA ของไฟเซอร์ 20 ล้านโดส ซึ่งมีการหารือเจรจากันมา ก่อนที่จะขึ้นทะเบียนกับอย.เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา มีการลงนามเอกสารไปแล้ว2ฉบับ คือเอกสารที่สัญญาว่าเมื่อรับข้อกำหนดเบื้องต้นจะไม่เปิดเผยข้อมูล อันนี้เป็นที่รู้กันครับเขาเรียก Non Disclosure Agreement ครับ NDA ครับอันนี้ทำกันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องพิเศษเฉพาะเรื่องนี้ครับ เซ็น Non Disclosure ไป เมื่อปลายเดือนเมษาเอกสารของวัคซีนตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนา เอกสารการจองวัคซีน เซ็นไปเมื่อ 10 มิถุนา ตอนนี้เหลือสัญญาจัดซื้อวัคซีน Supply Agreement กำลังครับ ซึ่งบริษัทเพิ่งมาให้เมื่อปลายเดือนมิถุนายน ทาง สำนักงานอัยการสูงสุดตรวจสัญญาคาดว่าจะเสร็จวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ และจะนำเข้าสู่การพิจารณาของครม.วันที่ 6 กรกฎาคมถ้าเรียบร้อยก็ลงนามสั่งซื้อต่อไป จะเจรจาให้ส่งมอบเร็วขึ้น คำว่าเข้าครม.นี่ท่านต้องชี้แจงกับประชาชนนะครับว่าทำไมต้องเข้าครม.ของแอสตราเซเนกา ต้องเข้าครม.หรือเปล่า ซีโนแวคต้องเข้าครม.หรือเปล่าซีโนฟาร์มต้องเข้าครม.หรือเปล่า ตรงไหนครับที่ทำให้กรณีไฟเซอร์ ต้องเข้าครม.ต้องชี้แจงนะครับเพราะประชาชนมีคำถาม เพราะดูเหมือนขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ในกรอบของ กฎระเบียบราชการอีกแล้ว ในเมื่อ เรื่องของ ไฟเซอร์ ถ้าเป็นงบประมาณก็มีการจัดสรรงบประมาณเอาไว้แล้ว ท่านนายกก็บอกเองว่าได้จัดสรรงบมีไว้แล้วที่จะซื้อ แล้วถ้าเข้าครม.นี่จำเป็นไหมครับที่ต้องรอจังหวะวันเวลาวันอังคารเป็นไปได้ไหมครับที่ท่านนายกซึ่งมีอำนาจเด็ดขาดเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยจะสามารถบอกว่าอ่ะมาคุยกันเลยจะได้เดินหน้าจะได้สั่งได้ เพราะว่าเราไม่ใช่ว่าไฟเซอร์บอกโอ้ยต้องส่งให้คุณไตรมาส 4เท่านั้นแล้วเราก็พอใจแค่นั้น เราต้องหาทาง ซัพพลายเออร์ คนที่เขาขายของให้เราเขาต้องคิดถึงอนาคต ว่าเขาต้องขายของอื่นๆด้วยนะครับ บริษัทยาเนี่ยในภาวะปกติที่ไม่มีสภาพอย่างกรณีโควิดเนี่ยเขาต้องวิ่งหาคนซื้อยานะครับ เขาแข่งกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์แอสตราเซเนกา โมเดอร์นาบริษัทเหล่านี้ปกติไม่ได้ทำวัคซีนปกติเขาทำยา ทั่วไปที่ต้องขายกับโรงพยาบาลประเทศต่างๆมากมาย มันคือความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้า กับผู้ซื้อ ผู้ผลิตกับผู้ซื้อ แต่นี่เราดูเหมือนว่าเราไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลย เขาบอกมายังไงเราก็ต้องตามนั้น เอกชนเขาเจอกับวิธีการอย่างนี้มาตลอดชีวิตของการบริหารธุรกิจ เขาเจอกับ demand กับ supply ที่ไม่ตรงกันตลอดเวลา ดังนั้นเรื่องนี้ ต้องให้เอกชนทำในเมื่อมันเป็นวัคซีนทางเลือก ส่วนของรัฐบาลก็ต้องทำหน้าที่ให้ชัดเจนโปร่งใสมากกว่านี้ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆมิฉะนั้น ความไม่เชื่อ ความไม่ศรัทธา ความสงสัยคลางแคลงว่ามีอะไร แอบแฝงอยู่เนี่ยมันจะไม่หายไปครับ ไม่ว่าท่านจะพยายามชี้แจง เรียกประชุม อธิบายความอย่างไรเนี่ย มันก็ ไม่ work ครับ นี่คือสถานการณ์ สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ วิกฤตจริงๆนะครับ ตอนนี้ ทุกโรงพยาบาล งานล้น บุคลากรทางการแพทย์บอกไม่ไหวแล้ว ขอวัคซีนอย่างเดียวขอวัคซีนโดยด่วน ท่านได้ยินเสียงเหล่านี้บ้างไหมครับ ถ้าท่านไม่ได้ยินท่านมีปัญหาแล้วครับ ขอบคุณ